สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอเป็นสั้นๆ จะมาแชร์ ประสบการณ์ เกี่ยวกับการ เข้าไปทานอาหารในร้านอาหารตอนเช้านะคะ ตอนที่มาแรกๆนะคะ ตอนที่มาแรกๆไปทานร้านอาหารนะคะ ไปทานอาหารเช้านะคะ ก็คือ breakfast American breakfast นั่นแหละค่ะ ก็ ขอเริ่มเรื่องเลยนะคะ เข้าไปนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเราต้องไปคอยคิวก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเราต้องไปคอยคิวก่อน พอถึง เวลาของเราเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเดินไปที่เคาน์เตอร์ เขาจะถามว่ามากันกี่คนนะคะ มากันกี่คน จะนั่งส่วนไหนของร้านนะคะ ถ้ามีโต๊ะว่างเขาก็จะให้เราเข้าไปนั่งเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีโต๊ะว่างก็ ให้รอเขาจะบอกว่ารอประมาณกี่นาทีนะคะ ถ้ารอไหวก็รอ รอไม่ไหวก็บอกไม่รอนะคะ ก็ไปร้านอื่นนะคะ แล้วพอถึงเวลาที่เขาพาเราไปที่โต๊ะอาหารนะคะ ที่โต๊ะที่ว่าง พอเขาพาเราไปนั่งปุ๊บเขาจะถามเราว่า ต้องการดื่มอะไร โอเค ขอเป็นกาแฟแล้วกันนะคะ ขอเป็นกาแฟ แล้วก็เอานมไหมนะคะ ไม่เอานะคะ ขอแค่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ ขอเป็น น้ำนะคะสองน้ำแก้วหนึ่งสองแก้วก็ว่าไปนะคะ พอน้ำนะคะจะถามเราว่าจะเอาน้ำแข็งไหมนะคะ บางคนก็เอา บางคนก็ไม่เอาน้ำแข็ง พอไม่เอาน้ำแข็งเสร็จ เขาก็มาเป็นน้ำเย็นนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่เอาน้ำแข็งนะคะ จะมาเป็นน้ำเย็น แต่ถ้าใครที่ไม่ต้องการที่จะดื่มเย็นๆ สั่งเป็น กาแฟชาร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นถ้าใครสั่งชานะคะ น้ำชาจะมีแค่ใส่น้ำแข็งมานะคะ ไม่ได้มีนมเหมือนบ้านเรานะคะ กาแฟกับชาเนี่ยจ่ายแค่ครั้งเดียว เติมได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พอเขา เสิร์ฟเครื่องดื่มเราใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดเขาก็จะเอาเมนูมาให้เรา แล้วก็เปิดหา ถ้าเขาคิดว่าเรายังไม่พร้อมเขาจะถามเราว่า คุณจะต้องการที่จะ เลือกอาหารใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะกลับมาก็ใช่ เดี๋ยวฉันเลือกก่อน สักพัก ถ้าเราเลือกเสร็จเราจะมาบอก น้องฉันได้แล้วกลับมาอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ จะต้องคอยสบตา ให้เขามีสัญชาติ เขาจะมีสัญชาตญาณเองแหละค่ะว่าเราเลือกได้แล้ว เขาก็จะ มาที่โต๊ะเรา แล้วก็จะมาจดเมนูที่เราเลือกนะคะ เมนูนะคะ เขาจะถามเราว่า จะเอาอะไรมา side ไหมนะคะ จะเป็นผลไม้ หรือว่า จะ เป็นขนมปัง ขนมปังขาว ขนมปังโฮลวีตEnglish muffin หรือว่า sourdough นะคะ เขาจะถามเรานะคะ ว่าเราจะเอาอันไหนนะคะ แต่ในใจแรกๆก็ไม่รู้จะถามทำไมเนาะชื่อแต่ละอย่างก็ไม่รู้จักอยู่แล้วนะจะเอาอะไรก็เอามาอะไรในใจนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือรู้แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะเอามาให้เรานะคะ พอเอามาให้เสร็จ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มต้องพยายามสบตานะคะ เขาจะมาเองอย่าไป ฉันขอเพิ่มอย่าไปกวักมือเรียกเขานะคะ ทานอาหารเสร็จก็ เขาจะรู้เองแหละค่ะว่าเราทานเสร็จแล้วนะคะ ส่วนกาแฟนะคะ กาแฟหรือชาเขาจะเติมให้เราเรื่อยๆนะคะ เขาเห็นมันพร่องไปเขาก็มาเติมเขาก็มาถาม นะคะ ก็เติมได้เรื่อยๆ แล้วพอทานอาหารเสร็จนะคะ ก็อย่าไปเรียกนะคะ เช็คบิลอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ให้เขาเดินมาเองนะคะ พยายามมองเดี๋ยวเขารู้เองค่ะ เขาจะมองมาแล้วก็ถ้าอาหารเราเหลือนะคะ เขาจะถามเราว่าห่อกลับบ้านไหม เราก็จะห่อกลับบ้าน การห่ออาหารที่เหลือกลับบ้านในอเมริกาเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แล้วทีนี้ เขาก็จะเราก็เอากล่องเล็กกล่องใหญ่ก็ว่าไปเขาจะกล่องมาให้ จะให้บางร้านนะคะ เขาก็จะเอาเข้าไปห่อให้เรา แต่ส่วนมากคือเราก็ใส่กล่องเอง เขาก็จะมีถุงก๊อบแก๊บหรือว่าถุงกระดาษให้สำหรับห่อกลับบ้านนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์ การจ่ายตังค์นี่ก็จะต้องมีการให้ทิปนะคะ ทิปที่นี่นะคะ รายได้ของพนักงานเสิร์ฟจะ มีรายได้เยอะกว่าค่าชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่สำคัญมากในอเมริกาทุกอย่างจะต้องให้ทิปนะคะ แล้วก็คนที่นี่เขาให้เกียรติทุกหน้าที่การงานนะคะ ไม่ได้คิดว่าต่ำต้อยหรืออะไรทุกคนให้เกียรติกันหมด ทุกคนมีค่าเท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ นี่แหละค่ะ ถ้าใครมีข้อคิดเห็นยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพร้อมกับ Culture Shock เรื่องอื่นนะคะ คลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้สวัสดี